สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนวันนี้ผมก็กลับมา location หญิงตายท้องกลมนะคือผมไม่ได้กลับมา location นี้คือน่าจะได้เดือนสองเดือนละ คือวันนี้ผมก็เลยจึงกลับมาและวันนี้ผมก็มาคนเดียวด้วยคือ location อยู่ข้างหลังผมแล้วคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับไปไปพี่พี่ไปนู่นนะคือ location โอ้โหคือรกมากเลยนะ เสียวมีงู เสียงคนร้องไห้ คือพี่ๆเพื่อนๆได้ยินเสียงนี้คือมีงานนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กวิ่งออกมา เด็กเด็ก ทุกคน เมื่อกี้เด็ก เนี่ยเสียงเสียงร้องไห้คือยังมีอยู่นะเกียร์ซ้ายเหรอ มุคูนะ นั่นนั่นนั่นนะ นี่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 เฮ้ยเด็กเด็กเด็ก ทุกคน น้องนะ คือวันนั้นผมก็ไปทำบุญมานะ ได้ยินเสียงร้องไห้ไหม เฮ้ย ตกใจหมดเลย เบอร์เดินน่ะมีเซอร์เนี่ย เมื่อเนื้อกองน่ะ เอ้า นู่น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 แม่กับน้องนะ โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือไม่ได้กลับมานานนี่คือบ้านทรุดโทรมมากเลยนะ โหคืองานดังมากเลยนะ ดูดิเสียงร้องไห้คือรอบบ้านเลยนะ หายไปไหนละ น่ะเสียงมาอีกแล้ว เสียงมาอีกแล้ว เสียงมาอีกแล้ว โหคือเสียงงานดังมากเลยคืองานใหญ่ด้วย <coughs> เฮ้ย ข้างหน้าเองตกมาจากไหน เอ้า เสียงคนหัวเราะ เสียงเด็กหัวเราะ เหมือน จะมีคนเข้ามาฟันปะ เหมือนจะเข้ามาทำบ้าน อย่างงี้ปะ ผมว่าถ้าทำก็คือทำไม่ได้อะคือเฮี้ยนด้วย อะไร อะไรวะ ผมทำบุญไปให้แล้วนะ ผมมาดีนะคือผมไม่ได้กลับมานานแล้วด้วย คือวันนั้นผมไปทำบุญมาให้ด้วยนะ โหคือเสียงกีตาร์ดังเลยอะ ดูดิบ้านคือทรุดโทรมมากอะ ไม่รู้ว่าหน้าต่างจะเปิดได้อีกว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดดู โหกลัวหนักอันนี้ด้วย อ๋อเขา ล็อกไว้เหรอ เนี่ยดูดิ อือหือ เดี๋ยวผมจะลองคลีบดูนะ เปิดได้นะ คือมันยังใช้ได้อยู่อ่ะคือก็ยังไม่ค่อยทรุดโทรมมากอะไรขนาดนั้นนะดูดิ แต่ก็มีเสียงออดแอดออดแอดนะ เฮ้ย ใครอ่ะ คือดังอ่ะงานคือ นะเสียงเด็กหัวเราะ คือไม่ได้ยินเสียงร้องไห้เลยนะคือได้ยินแต่เสียงงานคือแต่ผมได้ยินเสียงร้องไห้นะ คืองานก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะพี่วินเพื่อน โอ้โหยิ่งนานยิ่งร้องดังขึ้นนะ เฮ้ยเด็กนู่นพี่วินเพื่อนนั่นน่ะนั่นน่ะเอาหาย ร้องขึ้นดังเรื่อยๆเลยนะ เป็นไรครับ เป็นไรครับ เฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะใครอยู่ฝั่งนี้ เนี่ย เฮ้ย ยังอยู่อยู่เลยอ่ะพี่พี่เพื่อน เฮ้ย อะไรวะ คือน้องรังแกผมมากเลยนะคือลูกของ อะไรนะ คือผมไม่ได้ยินเมื่อกี้อะไรนะ น้องครับเฮ้ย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  เฮ้ยเขาให้ผมออกไปนะ ผมไม่ออกคือผมทำบุญมาให้แล้วไง เฮ้ย โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชี้หน้า ขนลุกเลยพี่วินเพื่อนขนลุกเลย ผมทำบุญไปให้แล้วนะ เฮ้ย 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 ใจเย็นครับน้อง พี่เพิ่งทำบุญไปให้ไม่นานนี่เอง โห คือผมคิดว่าถ้ามีคนมานี่คือ เอาง่ายๆอ่ะ มาไม่ได้เลยอ่ะ คือเฮี้ยนอะไรขนาดนี้ ทำบุญไปให้แล้วนะ ทำบุญไปให้แล้วนะ จะเอาอะไรอีกครับ โอ้โห คือเสียงงานนี่ดังอะไรขนาดนั้น คือแบบอยู่ถ้ามีคนแบบข้างหลังถ้ามีมาผลักผมนี่คือผมตกลงไปในหนามนี้เลยนะ เฮ้ย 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 จะตกใส่หัว ใครโยนอะไรมา เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องให้พี่ๆเพื่อนๆฟังเสียงเอานะ เฮ้ย เสียงหัวเราะ เนี่ย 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 เฮ้ย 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 มีอะไรค่อยๆคุยกัน เฮ้ย เฮ้ย คือลูกของ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมต้องทำกันด้วยครับทำบุญไปให้ โอ้โห เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย จะโดนหัวผมครับ เฮ้ย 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 ผมกลัวแบบ เฮ้ย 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 ผมกลัวโดนหัวผมมากเลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับ อ๋อ ไม่ออก คือมาดี ไม่ออก คือมาดีนะ เอ้า ทีนี้ร้องไห้ทั้งสอง ไม่ออก น้องพี่เพิ่งทำบุญไปให้เองนะ คือน้องแกก็โอ้โหแบบ โซนมากเลยนะ ไม่ออก เดี๋ยวผมจะลองพยายามอยู่นะ ไม่ออกไง โอ้คือคันมากอะเดินมาลุยป่า
พ่อครับ
เฮ้ย พ่อครับ ทุกคน พี่ไม่ใช่พ่อหนูนะ
พ่อจ๋า
เฮ้ย พี่พี่ไม่ใช่พ่อหนู
หนูคิดถึงพ่อเหลือเกิน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเองนะ เองไม่ต้องกลับเอ้ย
มาอยู่กับหนูไหม
เฮ้ยพี่ไม่ไป อะไรเนี่ย ทุกคนคือน้องชวนผมไปอยู่ด้วยนะพี่ไม่ไป เฮ้ย ไม่ออก
หนูคิดถึงพ่อ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อหนู
พ่อจ๋า พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
พ่อจะไปไหน
เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเอง
พ่อ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเองเว้ย เองจำคนผิดเปล่า
มาหาหนูก่อน
เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเอง นั่นน่ะพี่เพื่อนยืนกันอยู่ทั้งสองคนเลยเฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเองเว้ยไม่ต้องตามกลับมา
หนูคิดถึงพ่อเหลือเกิน
พ่อเองชื่ออะไร พ่อเองชื่ออะไร พี่จะได้แบบไปตามหาให้
ชื่อบาสครับ
เฮ้ยบอกชื่อผมเฉยเลย เอ็งมัวเปล่า เฮ้ย
พ่อไปไหน
พี่ไม่ เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเองเอ็งไม่ต้องตามพี่มา
หนูคิดถึงพ่อ
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเอเนอ
เฮ้ย ไม่ใช่ละกัง เฮ้ยแกน้องเหรอแกเหรอ เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเองนะเว้ยไม่ต้องตามพี่มา เฮ้ยชีน่า ชีน่าทั้งสองคนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็พี่บอกอยู่ไงพี่ไม่ใช่พ่อเอง
พี่ไม่ใช่พ่อหนูพี่ก็ออกไป
เฮ้ยน้องแกบอกถ้าไม่ใช่พ่อหนูก็ออกไป เฮ้ยพี่ขอยังไม่ออกได้ไหมคือ คือพี่เพิ่ง
ไม่ได้
คือพี่เพิ่งทำบุญไปให้เองกับแม่เองเลยนะ
อย่ามายุ่งกับแม่หนู
เฮ้ยแกบอกอย่ามายุ่งกับแม่หนู แล้วแม่หนูโอเวอร์ยัง
โอเอ เย่ได้ว่าใครได้
ผมจะลองเดินตามไปเรื่อยๆนะ
หนูคิดถึงพ่อ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเอง
รักพ่อเหลือเกิน
แม่แกก็ร้องไห้นะแกก็โหตาม คือน้องกับแม่น้องนี้ตามหากันพ่อเลยนะ คือมีชาวบ้านคนหนึ่งอ่ะบอกผมว่า มีหญิงและลูกอ่ะนะ เฮ้ยเฮ้ย มีหญิงและลูกนะคือกลางคืนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะออกมาหาตามพ่อมาเคาะ ทุกบ้านอ่ะพี่วินเพื่อนเอาง่ายๆคือมาเคาะตามทุกบ้านอ่ะแกบอก
นี่คือพ่อหนู
เอ้ยพี่ไม่ใช่พ่อเอง คือแบบมีคนมาเล่า
ที่มาค่ายเราซื้อ
เฮ้ยเฮ้ย พี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยจะโดนหัว เฮ้ย เฮ้ยทุกคนไปออกกันดีกว่าผมดูผมคิดว่าน่าจะไม่ดีละไปพี่เพื่อนออกกันผมก็ได้ออกมาข้างนอกนะคือน้องโหด เอาของแล้วโยนผมแล้วก็แม่น้องนะคือก็ตามผม คือผมก็บอกแล้วว่าไม่ต้องตามมา คือไปอยู่กับพี่ยังไงก็ไม่สบายนะอยู่เนี่ยแหละสบายกว่าคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่พี่เพื่อน ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วคือผมก็เหนื่อยด้วยคลิปนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปอย่าลืมไปติดตามผมไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ